อยากกินแล้วว่ะมันกินได้หรือยัง เทลงไปเลย น่ากินมาก พริกค่ะ เนื้อกุ้งตัวแรกที่เราได้มานะคะ มาจิ้มกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม โอ้ เยอะมากเพื่อนๆเวลานี้แหละที่สุดแล้วเอาหรือยังเอาหรือยัง
อืม
เอาเลยร้อน
เอานะ <laughs> ลุย อืม อืม
เป็นไร
ร้อน <laughs> อ๋อเล่น
เลย
อร่อยมากเนื้อฉ่ำมากแบบ
มามามา
ข้างหลังอยากกินนะคะอืม
ไม่ไหวแล้วอ่ะหิวอ่ะ
อร่อยมาก อันนี้หัวกุ้ง มีคอกัดแบบนี้เลยนะ
ออกไปหน่อย
อืม
ไม่ปอกเปลือก
ไม่เอาเอือกไม่เอาเอือก
เออไม่เอาเอือกก่อนก่อนเลยไม่เอาเปลือกออกก่อน
ไม่เอาไม่เอาเอือก ไม่เอาเปลือกก่อก่อน
มันจะละลายไงกุ้งมันจะเยิ้ม ลุย
กินบ้าง
อยากกินอ่ะ
อันไหนซุปบ้างแล้วยูริ
อืม
ไม่มี ก็ชอบสุกมากสุก
โอ้ยแซ่บ โอ้โห จิ้ม เยิ้มๆนะเพื่อนๆ อร่อยมาก พริกค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กระเทียม อืม กิมจิ อืม กิมจิคือองค์ประกอบที่ดีมากหัวกุ้ง อืม อืม นี่นะคะ จิ้ม อืม ลวกร้อนในค่ะแสบมากเลย คือดีมาก ตัวไหน อืม
มาแกะให้ก่อน
อุ้ยตัวนี้เยอะมากอะ เนื้อเยอะมากเพื่อนๆ เออเออ นี่ โห กินแบบเกาหลีดูนะคะ นี่นะคะน้ำจิ้ม โห เทลงไปเลย น่ากินมาก หนึ่งสองสาม อืม อืม อืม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  อืม ใช่ยัง อืม อืม อร่อยมาก อันนี้มันนะคะ มันกุ้ง ฟินมากมันกุ้งแบบนัวมัน
ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้ว
ทั้งร้อนทั้งอร่อย แต่กินเหรอเราเราจะป้อนน้องนะสงสารน้อง อันนี้นะคะอันนี้เรากินเองค่ะอันนี้ป้อนน้อง นี่นะคะ หนึ่งสองสาม อืม กุ้งฟีซก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กินแบบทั้งเปลือกแต่พิงคายอยู่นะเพื่อน จะจิ้มอย่างนี้เลยนะ หนึ่งสอง อืม โอ้อร่อย เนื้อดีมาก กินกับกิมจิแล้วก็พริก หัวกุ้งค่ะ อืม ตัวนี้เนื้อโตมาก อุ้ยดูควันสิ อืมซีฟู้ดแบบแซ่บๆเนื้อกุ้งแบบเด้งๆนะคะร้อนๆ อืม อืม อร่อย อร่อยจริงอันนี้ ไม่ต้องพูดกันแล้วนะคะ กินอย่างเดียวเลย จิ้มไปเลย หนึ่งสองสาม อืม ฟิน ฟินมากฟินมาก
อืม โอเคค่ะเราต่อจากนี้เราจะปรับเราที่โอเคค่ะแล้วตอนนี้เราจะย่าง
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าพิงอิ่มมาก แล้วก็แบบอร่อยที่สุดแล้วอะมันเป็นความรู้สึกที่อร่อยมาก ทั้งเนื้อกุ้งทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดทั้งเครื่องเคียงต่างๆนะคะ แล้วก็ทั้งเวลาตอนนี้ด้วยอยากจะบอกว่าเป็นคลิปที่กินเละเทะมากแบบไม่ห่วงสวยไม่ห่วงอะไรทั้งนั้น มีแต่กินอย่างเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวผิงจะย่างให้น้องๆกินนะคะ เพราะว่าหลังกล้องมีทีมงานอยู่เยอะมาก สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดนู่น กดนี่ กดนั่น แต่อย่ากด unsub unlike ผิงก็พอนะคะสำหรับคลิปนี้ผิงไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย